หวัดดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับพี่คนดีคนเดิมนะครับน้องๆ Jamemy นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก็จะมาล่าค่าหัวอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้พี่ก็จะมาล่าค่าหัวชาร์กแมนกับดาบ Dragon Trident ให้น้องๆดูกันครับผมนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดาบ Dragon Trident นี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เอามา PVP เลยครับน้องๆแต่ว่าคลิปนี้พี่จะเอาดาบนี้ไปทำการล่าค่าหัวให้น้องๆดูกันครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาบนี้จะสามารถฆ่าใครได้ไหมเอ่ยนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้พี่ติดหมัดชาร์กแมนแบบจริง ๆ จังๆ แบบติดงอมแงมมากทุกคนนะ คือหลายคลิปที่ผ่านมาบอกเลยว่าหมัดชาร์กแมนมีทุกคลิปนะครับน้องๆยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อพี่นะครับที่พี่ทำการเอาหมัดชาร์กแมนมาล่าค่าหัวบ่อยๆนะทุกคนนะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้พี่จะสามารถฆ่าใครไหมทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะ ถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับ อ๋อ งั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูน King Pip และ map อื่นๆอีกมากมาย แถมราคาถูกใจอย่างแน่นอน สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนู เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผมนะ ก็กลับมาอยู่กับพี่อีกแล้ว Jamemy ครับผม ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาล่าค่าหัวด้วยหมัดชาร์กแมนแล้วก็ดาบ Dragon Trident ให้น้องๆดูกันครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามารับชมกันสิว่าพี่จะสามารถฆ่าใครได้ไหมเอ่ยนะครับผมนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กด subscribe ให้พี่ทุกคนมา เดี๋ยวเราทำการเริ่มล่าค่าหัวกันดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มีคนรู้จักพี่ด้วยครับน้องๆมา เดี๋ยวเราไปท้า FC ทำการ 1-1 กันดีกว่าทุกคนมา ซึ่งต้องบอกเลยว่า combo ของดาบ Dragon Trident พี่ก็ไม่รู้นะครับน้องๆยังไงก็มั่วอีกตามเคยนะครับนะ คือพี่ไม่เน้น combo เน้นต่อนะครับน้องๆต่อจนตายประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้เลย <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม1-1กับพี่เปล่า1-1กับพี่เปล่า เอาไหม1-1ไหมเอามา ลองโอเคทุกคนน้องเขาคงจะ1-1กับพี่นะครับมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันสิ โอ้โหผลไฟด้วยเอสเหรอ ผลไฟผลของเอสอุ้ยจับมาก่อนสวย เอ้ยทุกคนโอ้คือพี่ก็เพิ่งจะตื่นนอน แล้วนิ้วมันก็กดจะไม่ค่อยจะโดนนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสตินะครับ โอ้ล็อกมาปุ๊บโอเคล็อกโดนสวยทำการนี่เลย โอ้โห ขึ้นฟ้า จึ๊บโดนไหมโดนอยู่โอเค คือชาร์กแมนที่พี่ชอบเล่นเนี่ยเพราะว่ามันเจาะฮาคีทุกคนนะมันเจาะฮาคีบ่อยทุกคนพี่เลยชอบเล่นนะครับน้องๆจับมา ก่อนเธอจะจับล็อกไปก่อนล็อกไปก่อนจับเรียบร้อยโอ้โหอุ้ยมาวินมาวินมาวินโดนมาเจมส์เซิร์ครับทุกคนนะ ก็ถือได้ว่ามันก็เล่นไม่ยากนี่หว่าทุกคนสำหรับช้างแมนกับดาบ Dragon Trident นะครับมันก็เล่นไม่ยากนะก็ล่าค่าหัวได้เลยทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนพี่โดนแล้วโดนเซิงแล้วปุ๊บมาจับมันก่อนทำการปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บโอ้โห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 โอ้ยทุกคนกดโอ้โหกด skill ผิดไหมนะ ถ้ากดถูกนะบอกเลยว่าเมื่อกี้มีโอกาส one shot เลยทุกคน มีโอกาส one shot แน่ ปุ๊บนี่แน่นี่แน่โอ้โหทุกคนแรงมาก เซตนี้แรงมากมีอยากจะเชื่อว่าเซตนี้ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยว้าว ว้าว เอาต่อมาเลยดาหน้าเข้ามาเลยไอ้หนุ่มน้อย ดาหน้ากันเข้ามาทีละตัวเลยเฮ้ยทีละคนเลย ปึ๊บโอเคทุกคนจับไม่โดน สุดยอดจริงทุกคนโอ้ใครยิงปืนพิษมาเนี่ย บังอาจมากนะ คือหลักๆเลยต้องทำการตันให้โดนทุกคนตันให้โดนก่อน โอเคทุกคนเอ้าโหกด skill ไม่ได้วะ กด skill ไม่ได้ครับผมปึ๊บปึ๊บอ่ะ ล็อกไม่โดนด้วยคนนี้ตึงทุกคนคนนี้ตึง คนนี้ตึงจังอะ จับมาก่อนอะ ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทุกคนกด skill ผิดโอ้โห บอกเลยทุกคนถ้าเมื่อกี้โดนนะสลังเฮโยแน่ๆสลังเฮโยสโลเฮยังแน่ๆทุกคน แต่ว่าพี่กด skill ไม่โดนไง มัน ปึ๊บ เอาหลบก่อนเรียบร้อยแห้งเลยเฮ้ย เฮ้ย ทำมาเล่นทุกคนอย่าดูถูก combo นี้อย่าดูถูกเซตนี้ทุกคนนะ บอกเลยว่าแรงจริงทุกคนแรงจริงเฮ้ย มียักษ์จะเชื่อนะครับน้องๆมีใครจะเล่นอีกไหมเอาเคผลน้ำแข็งใช่ไหมมาทำการเปิดก่อน คือถ้าโดนเต็มๆน่าจะแบบแรงมากอะปึ๊บโอ้โหผลน้ำแข็งโดนตันแล้วอ้าว นี่แน่อ้าวพี่ฆ่าใครวะเนี่ยเวลน้อยทำการจับมาก่อน ปึ๊บไม่โดน คือ skill Z เนี่ยพี่ไม่แม่นเลยทุกคนนะ คือถ้าใครแม่นๆเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากครับผม เรียบร้อยแห้งเอ้า พี่ฆ่าคนเวลน้อยเหรอโถจะโดนด่าไหมเนี่ยพี่ขอโทษนะครับ I am sorry นะ เดี๋ยวทำการขอโทษก่อน ฉันขอโทษนะครับนะ มีใครอยากหนึ่งหนึ่งกับเราไหมเอาไม่ลงเลย เอาไม่ลงเลย เขาบอกพี่หรือเปล่าเนี่ยคือในเซิร์ฟเนี้ยมันมีแต่คนค่าหัวก็ตัวตึงก็มีนะ7 ล้านก็มีทุกคน7 ล้านก็มีนะ หวัดดีนะเอากับเราไหมเอากับเราไหม1-1กับเราไหมครับ เอาไหมครับผม เอาไหม1-1ไหม ถ้าเอาก็ปุ๊บมา จึ๊บมา ลองดูลองดูนาย ลองสักทีนะครับลองมาก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาสิบักหำ ถ้าใครเข้ามาในรัศมีนี้พี่จะทำการเซิร์งให้หมดทุกคน โอ้น้องคนนี้ 7M ด้วย มันมีคนชอบเข้ามาแบบมันนวลเนี่ยน้องชายคือที่ก็มีเป็นร้อยไร่น้องชายทำไมต้องเข้ามาตรงที่พี่สู้อยู่ด้วยอะไม่เข้าใจเลยนะครับ บักผลน้ำแข็งอย่ามาป่วนได้ไหม คือตอนนี้ใครเป็นใครแล้วเนี่ย อยากโอเคอยากจะแบบ คืออยากใช่ไหมคืออยากใช่ไหม อยากใช่ไหมฮะฮะ ปึ๊บโดนไหมโอ้โหไม่โดน อยากใช่ไหม หาเรื่องหาเรื่อง คนเขาสู้กันอยู่ มาเข้ามาไม่ดูเลยนะไอ้บักปลอบไอ้บักปลอบ โอ้ไม่โดนทุกคนมันไกลไปนะครับ นี่แน่นี่แน่ รู้ไหมว่าคนเขาสู้กันอยู่นะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้ามานะ มากันทีละคนนะบักปอบถ้ามากัน 2-3 คนพี่ก็ไม่ไหวนะครับ มากันทีละคนโอ้โห เอ็งยืนต่อแถวกันเลยเหรอเนี่ยยืนเรียงหน้ากระดานกันเลยทุกคน มา ใครจะต่อก็มาเลยครับน้องๆเอาคนนี้ใช่ไหมมา คนนี้ใช่ไหมได้เลยไอ้หนุ่ม คนไหนอะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าคนไหนจะเล่นกับพี่อะ มาดิ JM มา JM มา มา JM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  มา มา JM เอา ไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครแบบมาเลยอะโอเคปืนพิษใช่ไหม น้องปืนพิษใช่ไหม เดี๋ยวขอเอาใช้ skill มันโดนให้หมดสิ ไม่โดนแล้ว skill ว่าวแล้ว ปึ๊บมา น้องคนนี้จะอุ๊ยทุกคนนี่โอ้โดนผลไฟ แรงมากเลยนะ แรงมากเลยผลไฟเนี่ย จุ๊บจุ๊บ เอาจับมาก่อนสวยทำการเอา combo นี้ไปกินโอ้โหโดนผลักไปทุกคน แต่ว่าบอกเลยว่าแรงนะครับแรงนะ โดนทีก็แรงอะบอกเลย บอกเลยนะครับไม่ได้บอกกรุงเทพแต่บอกเลยอะไรวะเนี่ย เอ้า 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 เอ้าปึ๊บโอ้โห skill กดไม่โดนพี่มือเป็นอะไรของพี่วะเนี่ยทุกคนแหม มือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ จึ๊บเรียบร้อยแห้งเลยครับน้องๆเล่นง่ายมากทุกคนเซตนี้เล่นง่ายมากนะครับผมนะแต่ว่า skill Z ของDragon Trident เนี่ยมันก็ต้องแม่นๆแล้วก็แม่นๆจริงๆนะครับนะไวๆแล้วก็แม่นๆทุกคนบอกเลยว่าเยี่ยมมากมาอีกคนหนึ่งมา อีกคนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหจับไม่โดนทุกคน โอ้โดนแล้วเอาไปกินผักไปทุกคนโอเคสวน กระแสทาราทุกคน สวนกระแสน้ำปึ๊บ อ้าวอ้าวอ้าวนี่แน่นี่แน่ เข้ามาไม่ดูตาม้าตาเรือก็แตกไปสิครับบักคำหน่อย ทุกคนจริงๆ combo หลักๆมันก็มีประมาณนี้ทุกคนที่พี่คิดเอานะครับทำการกด skill X หรือ skill C ของผลดาบก็ได้จากนั้นทำการกดดาบไทเดนนะครับนี่อย่างนี้ทุกคนอย่างนี้ปึ๊บ กดดาบไทเดนปึ๊บ แล้วก็ทำการ X Z C จากนั้นทำการกดอ้าว จะเอาใช่ไหม ได้เลยมา ได้เลยจะเอาก็มาเลยนะน้องๆบอกเลยว่ามันอันนี้ไวมากทุกคนมัน cooldown ไวมากทุกคนสำหรับ ดาบแล้วก็ไทเดนนะครับน้องๆ cooldown ไวจริงอะไม่ได้โม้ด้วยนะครับพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บมาดิ มาดิ มาสิ หลบ ปืนพิษทุกคนสายปืนมันแรงจริงนะเนี่ย จับมาก่อนสายปืนเหรอ สายปืนมัน damage รุนแรงมากเลยครับผม โอ้จับไม่โดนด้วย โดนไม่โดนอีก หลบปุ๊บโอเคหลบได้ไหม โอเคโอเคทุกคนพี่ยังรอดอยู่ แต่ว่าพี่ล็อกไม่โดนเลยทุกคน ต้องใจเย็นล็อกให้โดนโอเคเอา ไปไหนแล้ววะคนไหนอะงงกับคนนะครับคนไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโดนไหมโอ้โหโอ้ทุกคนโดนเกือบ one shot ทุกคนเลือดหายหมดเลยอะ แรงมากเกือบ one shot เลือดหายหมดเลย โอ้โหแรงขนาดนี้ครับเนี่ย นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยค่าหัวนี้เอามาให้เป็นของพี่ซะดีๆนะครับไอ้น้องชาย แรงจริงแรงจริงทุกคนไม่ได้โม้ด้วยว่าแรงจริงครับทุกคนเซตนี้ แรงจริงๆปึ๊บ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  ปึ๊บแรงจริงๆครับทุกคน <laughs> ทุกคนครับก็เป็นยังไงกันครับผมนะสำหรับเซตนี้ทุกคนพี่คิดว่าเซตนี้เป็นเซตที่แบบว่าเล่นง่ายแล้วก็มี damage ที่รุนแรงมากครับน้องๆซึ่งถ้าใครอยากใช้ตามแนะนำเลยว่าใช้ตามดีเลยครับน้องๆนะถือว่าเป็นเซตที่เล่นง่ายแล้วก็ดีมากทุกคนนะก็ว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้พี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับน้องๆเดี๋ยวสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนครับผมสวัสดีครับไปแล้วจ้า